สวัสดีครับ พบกับผม อี คิว ใน Eek Training Buddy วันนี้เรามาเสนอช่วงการออกกำลังกายในยามว่าง อย่าเรียกว่าเสนอเลย มาแชร์แบ่งปัน คือตอนนี้ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับ เป็นวิกฤตการณ์เกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า ก็ทำให้เราต้องอยู่กับบ้าน กักตัวไม่สามารถออกไปไหน ไม่สามารถออกไปวิ่งข้างนอกบ้าน ปั่นจักรยานหรือว่าเล่นฟุตบอลกับเพื่อนๆได้ ก็วันนี้ผมก็มาแชร์กิจกรรมยามว่างของผมก็คือ เมื่อเช้าเราเริ่มด้วยการปั่นจักรยานทั้งหมด สี่สิบ นาที ต่อมาก็เล่น cardio นิดหน่อย ด้วยการทำ burpee แล้วก็ jump squat สำหรับการปั่นจักรยานของผมนะครับ ก็เป็นการปั่นในร่มโดยใช้เทรนเนอร์เป็นตัวจับยึดในการปั่นนะครับเทรนเนอร์ก็สามารถหาซื้อได้ในตามร้านจักรยานทั่วไป อย่างของผมก็ได้รับการสนับสนุนมาจากร้านละอองไบค์ ถ้าเพื่อนๆหาซื้อไม่ได้ที่ไหนหรือว่าผมจะลองลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ไปช็อปไปหาซื้อกันได้ต่อมาจากการปั่นจักรยานเสร็จแล้วเรียบร้อย เราก็กลับเข้ามาทำฮิตอีกระยะเวลาสั้นๆ โดยการทำ burpee แล้วก็ jump squat เป็นเวลาเซตละ ยี่สิบ วินาที ทำทั้งหมด สามถึงห้า เซตนะครับ ทำอาจจะทำ สาม เซตต่อเนื่อง เราพัก หนึ่ง นาที แล้วก็ทำอีก สอง เซตต่อเนื่องกันเลยนะครับ การทำ burpee นะครับ คือการใช้มือทั้งสองข้าง ค้ำไว้กับพื้น แล้วใช้ขาทั้งสองข้างกระโดดไปด้านหลังพร้อมกัน อาจจะคล้ายกับท่าเตรียมวิดพื้นนะครับ ตัวอย่างเช่นแบบนี้ กระโดดปึ๊บ แกนลำตัวจะต้องต้องตรงไม่หลังไม่แอนแบบนี้นะครับ กระโดดกลับมาที่เดิม ยืนนับเป็นหนึ่งครั้ง ทำทั้งหมด ยี่สิบ วินาทีท่า jump squat คือการทำ squat เหมือนที่เพื่อนรู้จักกันทั่วๆไป คือเหมือนเรานั่งอากาศแบบนี้ แต่ในจังหวะที่เราขึ้นให้ใช้เป็นการกระโดดแบบนี้ โดยที่เราเกร็งตรงกลางลำตัวด้วยนะครับ เพื่อให้มันโฟกัสที่หน้าท้องของเรากระโดดปุ๊บ ปุ๊บ ทั้งหมด ยี่สิบ วินาทีนะครับ ทำออกมาท่า combo นะครับ คือการนำท่า burpee เมื่อกี้กับ jump squat มารวมกัน ทำพร้อมกัน เป็นเวลาทั้งหมด ยี่สิบ วินาที ดูตัวอย่างนะครับ burpee ปึ๊บขึ้นมา jump squat ปึ๊บอย่าลืมจังหวะลง save หัวเข่าด้วยนะครับ ลงมา burpee ปึ๊บ กระโดด burpee jump squat เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ได้ทำตามผมแล้วรู้สึกกันยังไงบ้าง เหนื่อยไหม ลองคอมเมนต์มาบอกกัน แล้วก็วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามารับชม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันด้านล่างนี้นะฮะ ขอบคุณครับ